สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับมักบ่มักก็พิจารณาเอาเพิ่นเขียนเลขมาให้บ่าวหน่องก็เลย อยากเอามาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็ ถามเพิ่นอยู่ดอกว่าเลขตัวนี้มาแต่ไส เราก็บอกว่า บ่ฮู้ตื่นขึ้นมาสมองมันแล่นขึ้นตัวนี้เลยแล้วเราก็เขียนแล้วเราก็ส่งมาให้ บ่าวหน่องก็เลยบอกว่า มั่นใจบ่ ก็บ่ฮู้ แล้วถามว่าซื้อไว้แล้วบ่ซื้อไว้แล้วเราว่า ซื้อไว้แล้ว เราก็เลยบอกว่า ลองพิจารณาเอาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยถามว่าเป็นเลขฝันบ่หรือว่าเป็นเลขหยัง เพิ่นก็จักสิบอกว่าเป็นเลขฝันหรือว่าเป็นเลขหยังเพิ่นก็บอกบ่ถูกเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกบ่ได้ว่ามันเป็นเลขหยังแต่ว่า คันสิฝันก็ฝันคันสิว่าบ่ฝันมันก็บ่ฝันลาวว่ามันกึ่งหลับกึ่งตื่น ว่าจั่งซี้นะ มันกึ่งหลับกึ่งตื่นลาวว่าเรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงแว่วๆลาวว่าได้ยินเสียงแว่วๆอัน เลขตัวนี้ล่ะลาวว่า เราก็ว่าเอ๊ะคันฝันกูก็จังบ่ได้ฝัน คันตื่นก็คือจังบ่ได้ตื่นลาวว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เราก็เลยลุกขึ้นมาเขียนเลข แล้วก็ว่าเขียนเขียนเขียนไว้ บัดนี้ เราก็เลยส่งมาให้บ่าวหน่อง ไว้แต่พิจารณาเพิ่นว่า ไอ้หนุ่มสกลคนโกครับ หลายคนก็อาจจะผิดหวังในงวดที่แล้วเนาะครับเนาะหลายคนอาจจะผิดหวังในงวดที่แล้วก็บ่เป็นหยังครับเอาไหม นะครับเนาะเลขมันมีเข้ามีหลุดครับ มันก็ จักสิว่าจังใดเนาะมันก็บ่แม่นแต่ช่องบ่าวหน่องเนาะที่ว่าเลขบ่เข้ามันก็หลายช่องหลายคน ที่เลขบ่เข้า ก็ เบิ่งกันคือเก่าเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันคือเก่า อ่ะเพิ่นให้มา เลข3โตวเพิ่นให้มา2หางครับ แล้วก็เลข2โตวเพิ่นให้มา3หางเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักและเพิ่นก็ซื้อไว้แล้วเพิ่นว่า ไอ้หนุ่มสกลครับงวดวันที่1กรกฎาคม67เบิ่งเอาพิจารณาไว้ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพิ่นก็ได้ บ่แน่ครับงวดนี้เฮาอาจสิมารับโชคไปนำเพิ่นก็ได้อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ เพิ่นให้มา2หางเลข3โตวนะครับเด้อ417 417 594 594 417 594อันนี้เลข3โตว ที่เพิ่นให้มาและเลข2โตวเพิ่นให้มา14 15แล้วก็16ครับ ไอ้หนุ่มสกลคนโก เราว่างวดนี้เอาคืนก่อนแล้วว่าบ่ไหว งวดที่แล้ว เจ็บหนักเพิ่นว่าเอางวดนี้เอาคืนมาซะ เอาลองพิจารณาดูนะครับเด้อเลขไอ้หนุ่มสกลครับเพิ่นให้มาเพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องเอามาเว้าสู่ FC ฟัง เดี๋ยวก็มี เลขมาเรื่อยๆครับ เลขมาเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวจังมารับชมรับฟังกัน บ่าวหน่องก็หาแนวทางมาฝากทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นเลขฝันหรือเลขต่องวดของไผหลายๆคน บ่าวหน่องก็ถือว่าคนที่เพิ่นให้เลขมา เพิ่นเป็นอาจารย์ครับ เพิ่นเป็นอาจารย์ เพราะว่าหยัง เพิ่นเมตตาหาเลขให้ แล้วก็เอาเลขมาบอกสู่ฟังเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิมักหรือบ่มักก็จังพิจารณาเอา งวดนี้วันที่ 1 กรกฎาคม เฮามารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ เลขไอ้หนุ่มสกลครับ เพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวถ้าเพิ่นได้มาอีก เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาบอกสู่ฟังอีก เพราะว่าอยู่คนทางบ้านเพิ่นก็เล่นกันคือกัน เล่นกันหลายคือกัน เดี๋ยวถ้าได้ตัวใดเด็ดๆ ตัวใดงามๆ เดี๋ยวสิเอามาบอกสู่ฟังแล้วว่า บ่าวหน่องก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับเนาะ มาย้ำเลขไอ้หนุ่มสกลอีกรอบหนึ่งครับผม 417 594 417 594 เลข 2 ตัว 14 15 แล้วก็ 16 ครับ อย่าลืมแตก 2 ตัวออกนำเด้อ อย่าลืมแตก 2 ตัวออกนำ 417 นะ แล้วก็ 594 อย่าลืมแตก 2 ตัวออกนำ เพิ่นบอกว่า เพิ่นจัดไว้หนักแล้ว เพิ่นว่าจัดไว้หนักแล้ว บ่าวหน่องก็เลยบอกว่า เอาให้ได้โชคกันคือเก่าเนาะ งวดนี้ เพิ่นว่าก็บ่แน่ เพิ่นว่า อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดแหละ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด มันอยู่ที่ว่าเฮาสิตามเลขของเฮาบ่แค่นั้น เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วบ่าวหน่องก็ถามว่า แล้วเลขงวดเก่า งวดที่แล้ว ยังตามบ่ เพิ่นก็บอกว่าตามคือเก่า แต่ว่าก็สิซื้อไว้ ติดไว้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คันสิบ่ซื้อเลย มันก็บ่ได้ เผื่อมันย้อนหลังกลับมา ลาวว่าจั่งซี้นะ มันก็แม่นคำลาวครับ สมมุติบางเทื่อลาวให้เลขมางวดนี้ มันผัดบ่ออก มันอาจจะไปออกย้อนหลังก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด บ่แน่ครับ งวดนี้อาจสิหงายหลังทวนกันหมดซุคนก็ได้ เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องย้านเลขเก่ามันออก ย้านเลขเก่ามันออก หมายถึงว่า เลขที่เขาให้ต่องวดงวดที่แล้วนะ ที่มันบ่ออกนะ บ่าวหน่องย้านมันมางวดนี้ แล้วหลายๆคนที่บ่าวหน่องถาม เขาก็บอกว่า ซื้อเลขเก่าไว้คือกัน เพิ่นว่า อย่าถิ่ม มันบ่ออกซ่างมัน แต่ว่าอย่าถิ่ม ลาวว่า หลายๆคนเลยเด้ หลายๆคนที่ให้เลขนะ อ่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม เดี๋ยว เห็นเสี่ยโชคเพิ่นทักมาหาบ่าวหน่องอยู่ บอกว่าเพิ่นได้เลขฝัน เพิ่นฝัน เดี๋ยวจะมาบอกสู่ฟัง ก็มีเจ๊กุ้งก็มีครับ เจ๊กุ้ง เพิ่นก็ฝัน เดี๋ยวจะมาบอกสู่ฟัง นานละครับ เพิ่นบ่ได้มาอันเว้าคลิปให้ โอ้ บ่ได้มาให้เลขให้ เอาเลขให้เนาะ แล้วก็ไอ้หมาน หลายคนอยู่ครับ ส่งเลขมามื้อนี้ แต่ว่าแปลกงวดนี้ มีคนส่งเลขมาให้บ่าวหน่องหลายแฮง ตั้งแต่หลังเลขออกเลยเด้ ไล่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บ่าวหน่องมานั่งเขียน นั่งเขียน นั่งเขียนไว้ เพื่อหยัง เพื่อ <laughs> สิได้เอามาเว้าต่องวดน่ะนะ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง เลขไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับผม ลองเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักอะพิจารณาเอานะครับเนาะ 417 594 14 15 แล้วก็ 16 ครับผม ไอ้หนุ่มสกลคนโก้ ลาวว่างวดที่แล้วเฮ็ดให้ผิดหวังหลาย เพิ่นว่า ก็ขอโทษขออภัยนำ งวดนี้มาเอาใหม่ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ เลขมีเข้ามีหลุด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขอเลขตาไค เลขปู่สวงเนาะ เลขตาไค เลขปู่สวง แล้วก็เลขหลายๆ คน ที่บ่าวหน่องจะไปจุดธูปขอ ปู่ท้าวเวส บ่าวหน่องก็สิไป งวดนี้ก็สิไปคือเก่า แม่ฮันนี่ก็ยังคิดอยู่ว่า แม่ฮันนี่นี่สิขอบ่ หรือสิเอาเลขธูปเก่าเพิ่น หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวคอยติดตาม ถ้าเบิ่งเสียงของ FC ก่อน ถ้า FC บอกว่าให้ไปจุดใหม่ บ่าวหน่องก็สิไปจุดใหม่ ถ้า FC บอกว่าบ่ต้องจุด เอาเลขเก่า หรือว่าจั่งใด ก็เดี๋ยวจั่งว่ากันนะครับเนาะ พี่สาวหลายๆ คนที่อยู่เมืองนอกก็ส่งเลขมา ก็หลายคนครับ หลายคนอยู่ ทั้งเลขฝัน แล้วก็เพิ่นมักเลขตัวนี้ตัวนี้ เพิ่นก็เลยส่งมาให้เบิ่ง เพิ่นว่าแล้วแต่บ่าวหน่อง เพิ่นว่าแล้วแต่บ่าวหน่องจะมาเว้าลงคลิปหรือบ่ คันอยากเอามาเว้าก็เอามาเว้า คันบ่อยากเอามาเว้าก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเพิ่นส่งให้เบิ่งนะครับเนาะ อ่ะ ย้ำเลขไอ้หนุ่มสกลอีกรอบครับผม 417 594 14 15 แล้วก็ 16 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 สวัสดีครับ